สวัสดีครับเพื่อนๆกัลยาณมิตรผู้ใฝ่ธรรม <coughs> แล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาที่ติดตามคลิปผมอยู่นะฮะ ผมไม่ได้ทำคลิปหลายวันนะฮะลงก็มี สัมภาษณ์ผู้ที่จบกิจไปแล้วเพราะว่าผมติดภาระสอนปลดล็อกนะฮะหลายท่าน ติดต่อกัน ก็เดี๋ยว ผมจะมีหัวข้อธรรมเดี๋ยวนี้ผมจะ อ่านหัวข้อธรรมแล้วก็อธิบาย อะไรบางอย่างนะฮะซึ่งธรรมะมันนิดเดียว เราอย่าไปเสียเวลาเรื่องการพูดกันให้มันเยอะเรื่องการปฏิบัติ หรือการ <coughs> สอน เรื่องขันธ์เรื่องอะไรผมสอนมาเยอะแล้วนะฮะ อืมเดี๋ยวไอ้เรื่องขันธ์ห้าเนี่ย เวลาผมจัดอบรมนะฮะเดี๋ยวผมจะเขียนให้คุณดูวิถีจิต นะครับ ว่าทำไมเราถึงหลงเส้นทางเนี่ย ทำไมคนถึงหลงปฏิบัติกันอ่าแต่เอาไว้ตอนที่ผมจัดอบรมก่อนนะฮะ หัวข้อแรก ผมจะบอกคนบนโลกใบนี้นะฮะ คุณฝึกสติฝึกสมาธิยังไงก็ไปไม่ถึงสิ่งที่ผมสอนนะฮะ คุณไม่มีทางจะข้ามความเชื่อได้ ไม่มีวันที่จะข้ามความเชื่อได้เลยนะฮะ ต้องเจอผม ผู้พิชิตมารเท่านั้นนะฮะ ผมจะกระชากตัวจิตมโนวิญญาณของคุณเนี่ยอย่างเดียวคือตัวกิเลสนะที่มันไม่เคยตายออกมาให้เห็นนะครับ มโนจิตหลบอยู่ตรงไหนผมจะกระชากอย่างเดียว และบนโลกใบนี้ไม่มีใครอธิบายพฤติกรรมของมโนจิตนี้ได้นะฮะ มันสร้างภพภูมิยังไงมันหลบอยู่ตรงไหนมันทำงานพร้อมขันธ์ห้ายังไงยึดขันธ์ห้ายังไง <coughs> แม้แต่อาจารย์ใหญ่ทั้งหลายก็อธิบายได้แค่เพียงขันธ์ห้านะฮะ เนี่ย อืม และคุณจะปฏิบัติธรรมเท่าไหร่ก็ไม่จบนะฮะสอนกันเท่าไหร่ก็ไม่จบเพราะมันได้แค่สัญญานะฮะ มันต้อง กระแทกตัวหลงปรุงแต่งภายในออกมาให้เห็นนะฮะ ตรงนี้มัน ผมบอกเลยว่ามันละเอียดอ่อน มันเป็นเรื่องที่ มันไม่ใช่ง่ายๆอ่ะที่เราจะจะจบอ่ะ อืม หัวข้อต่อไป หัวใจพุทธะไม่ใช่การทำตัวให้ดีให้เด่นรักษากายวาจาใจให้บริสุทธิ์นะครับ ไม่ใช่การบำเพ็ญเพียรภาวนาด้วยการทำสมาธิทำฌานการปฏิบัติทุกกิริยา <coughs> หรือการศึกษาหรือการ ฟังและปรุงแต่งเพื่อจะได้อะไรบางอย่างและไม่ใช่การดับทุกข์ เพราะนั่นคือกิเลส นะฮะการดับทุกข์นั่นคือกิเลสนะฮะ ผมสอนเรื่องที่สุดแห่งทุกข์นะครับคืออิสระ นะครับ <coughs> เพราะนั่นคือกิเลสความจริงหนึ่งเดียวคือการดับอุปทานขันธ์ ด้วยความ หลง ความมืดบอดความยึดมั่นถือมั่นทิฏฐิมานะตัวตนนั่นคือหัวใจพุทธเจ้า แล้วใจคุณจะบริสุทธิ์เองนะฮะตรงนี้สำคัญ ใจคุณจะบริสุทธิ์เอง และอีกอย่างพวกคุณต้องรู้ก่อนว่าพระพุทธเจ้าท่านสอนเรื่องอะไรนะฮะ อืม ท่านสอนเรื่อง <coughs> ความหลง ยึดมั่นถือมั่น อุปาทานขันธ์ หรือสัตตนัง หรือนายช่างผู้สร้างเรือน อ่า และคำสอนของผม <coughs> ผมสอนไม่ให้ได้ไม่ให้ยึดอะไรเลย ไม่ให้ทำอะไรเลย ไม่ให้ปฏิบัติอะไรเลย นะฮะ <coughs> แล้วจะได้อะไร <coughs> คุณแค่อาศัยขันธ์ห้าอายตนะหกเท่านั้น คุณยึดอะไร คุณก็หลงอยู่กับสิ่งนั้น ยึดลมหายใจก็หลงลม หายใจ ยึด รักษา รักษามโนให้มันเก่งนะฮะ มโน ให้มันฉลาด นะครับ ตัวมโนวิญญาณนี่คือมันกุมบังเหียนมันฉลาดกว่าคุณอีก มันจะรู้ทุกอย่าง พวกดูลมก็ยังไม่พ้นบ่วงมันดูพุทโธนโมสังโฆหรือปฏิบัติรูปแบบใดๆก็ไม่พ้นบ่วงมารนะครับ พวกคุณคิดว่ารู้แต่พวกคุณหลง อีกพวกทำจิตให้ว่างสุดท้ายก็จะตกนรก ผมถึงบอกว่าถึงต้องมาเอาปัญญานะฮะ เพราะที่ทำอย่างนั้นมันได้แค่สติกับสมาธิตัวปัญญาที่แท้จริงอ่ะมันทำลายตัวมโนไม่ได้นะครับ พวกคุณไม่เข้าใจหรอก นะครับมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน แล้วหัวข้อสุดท้ายนะฮะ พวกที่บอกว่ารู้แล้วไม่หลงแล้วทิ้งความคิดกูไม่เอามึงกูไม่เชื่อมึงอีกแล้วพ้นทุกข์แล้ว นะฮะแต่นี่ผมพูดจาก ใจจริงนะครับพวกนี้หลงตัวเองหลงปัญญาที่มาจากสัญญา เออพอเห็นความสงบนิ่งว่าง ก็ใจฟูนะฮะยังไม่เจอวิบากกระทบบีบคั้น บอกว่าว่างความคิด อ่าบอกว่าวางความคิดแต่หลงกลความรู้อมเอาไว้ในสัญญานั่นแหละโดนกิเลสหลอกบอกไม่ยึดแต่ความรู้สึกที่ปรุงแต่งจำไว้ในสัญญา <coughs> เยอะเหลือเกินนะครับผมไม่มีความรู้อะไรไม่จำอะไรไม่คิดอะไรไม่ปรุงแต่งอะไรผมเห็นแจ้งในระบบกลไกของจิตวิถีจิตเหนือระบบฟังก์ชันพวกนี้จึงมาชี้ทางปัญญาผมไม่ใช่ผมไม่ได้ใช้ความรู้ มันไม่ใช่ความรู้แต่มันคือประสบการณ์ของผมล้วนๆนะฮะ ความรู้อันสูงสุดคือไม่รู้อะไรเลยไม่คิดอะไรเลยไม่จำอะไรเลยนะฮะ แต่แค่เราอาศัยเราเรียนรู้มาหมดแล้วนะฮะสิ่งที่เหลือเราจะรู้มันเองมันจะทำงานของมันเอง แค่เราขาดสติสมาธิ และปัญญาที่ตัวตบท้าย เออคือการไม่ไม่เห็นตัวเองไงฮะ นะครับการเห็นตัวเองมันจะต้องเห็นถึง มโนจิตนะฮะไอตัวนั้นแหละสูงสุด นะครับ อืม ผมนึกบอกว่าถ้าคุณไม่รู้พฤติกรรมตัวนี้การทำงานของมันไม่รู้แหล่งกำเนิดของมันรังของมันเนี่ยไม่มีทางหรอก ที่คุณจะเจาะไปถึงอย่างเก่งก็ได้แค่ปล่อยวางรู้สึกดี นะฮะ ตัวมโนจิตเนี่ยมันเกาะวิญญาณโจเขาเรียกว่าจิตมโนวิญญาณเนี่ยมันเกาะวิญญาณไม่ปล่อยละวิญญาณในขันธ์ห้าคุณอะไอตัวรู้เนี่ยตัวเนี้ย เพราะมันต้องการเรียนรู้รู้ทุกอย่าง ศึกษาทางโลกทางธรรมมันทั้งนั้นแหละ การปฏิบัติอะไรมันทั้งนั้นมันเอาไปจำแล้วมันเอามาปรุงต่อเอามารู้ต่อมันเป็นตัวกิเลสเลย เออ นะครับซึ่งตรงนี้แหละที่ไม่มีวิธีกำจัดมันด้วยการเจริญ ลมเจริญพุทโธเจริญนโมสังโฆหรือการปฏิบัติรูปแบบใดๆก็ตาม พระพุทธเจ้าท่านทำมาหมดแล้ว นะครับจนขั้นมารู้ปั้งทีเดียวอ่ะโพล่งพลิกจิต ถึงรู้ว่าเอ้ามันหลุดออกจากตรงนี้นี่หว่าโอ้โหนี่มันเป็นภพภูมิหมดเลย นะครับ เออก็คุณแค่คิดขึ้นมาชั่วขณะ นี่แค่คิดขึ้นมาชั่วชนะชั่วขณะนะครับแต่มันมีตัวมโนอยู่ที่วิญญาณน่ะตัวรู้ของคุณน่ะ พอมันคิดมันก็รู้ถูกไหมแต่มันมีเราลึกๆเราที่รู้แล้วจำ นะครับแท้จริงเนี่ย มันไม่ต้องจำอะไรไม่ต้องคิดอะไรไงไอสิ่งที่ได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสเนี่ยมันแค่สักแต่ว่า แต่การที่จะเข้าใจยังไงแบบนี้ได้ยังไงก็ต้องมาเจอผมนะฮะต้องมาปลดล็อกอาจารย์วิทย์เดี๋ยวจะชี้ทีละจุดทีละจุดแล้วเปิดกระแทกดึงไอ้ตัวนี้แบบคุณสำรวย นะครับ ล่าสุดเนี่ย ผมดึงออกมาเลย อ่าแต่ต้องตั้งมั่นนะถ้าไม่ตั้งมั่นดึงออกยากมากเลยตัวเนี้ยผมจะบอกเลยผมมีวิธีการบางคนยังไม่แข็งแรงพอตั้งมั่นไม่ได้ก็ไม่สามารถที่จะหลุด อืมอย่างเก่งก็รู้เส้นทางเข้าใจตัวนี้ต้องหลุด นะครับเห็นวับเดียวกันนั่นแหละมันโค้งเลย มันพลิกเลย มัน สงบเงียบเลยภายในอ่ะหลุดออกจากตัวเนี้ย เหลือแต่ขันธ์ห้าล้วนๆแหละขันธ์ห้ากับอายตนะอายตนะหกนะฮะและก็ความจำสัญญาที่เคยมีอยู่ นะครับนั่นแหละ อืม ถ้าตัวในนี่นะตัวมโนหลุดออกไปนะมันถึงจะเดินปัญญาได้ทีนี้ฟังอาจารย์วิทย์ยังไงก็ลงหมดแหละ ลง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 หมดจะไม่ปฏิเสธเลย อ่าคนเหล่านี้พอถึงตรงนี้เขาจะรักอาจารย์ นะครับเขาจะเห็นว่าโอ้โหเป็นของที่ยากมากเลยการได้พบเจออาจารย์วิทย์เนี่ย อืมผมไปมาหมดแล้วผมฟังมาหมดแล้วแม่งวน อาจารย์ ฟังไปมันก็ผมก็รู้อะเข้าใจอะแต่ทำไมมันข้างในผมมันไม่หลุดสักทีนี่ไง จะบอกมึงดี ที่มีแบบนี้ไอ้ที่เข้าใจแล้วหลงรู้หลง อยากจะสอนน่ะนะโอ้โหงานงอกเลยมันไม่กลับมาละมันไม่กลับมาทำลายตัวมโนน่ะจิตละมันจะเก็บอย่างเดียวไอ้มโนตัวเนี้ยจะเก็บความรู้และอยากจะสอนเกิดกิเลสตัณหาอยากจะตั้งสำนักอยากจะเป็นครูบาอาจารย์ผมบอกว่าวิธีที่จะช่วยดึงกระแทกข้างในแล้วหลุดออกมาให้คุณเห็นน่ะ นะฮะมีผมคนเดียวบนโลกใบนี้ นะครับที่รู้จักวิธีนี้อย่างละเอียดละออ นะฮะหลายคนที่เข้าถึงธรรมแต่ก็ไม่เข้าใจตรงนี้นะครับ ก็พยายามที่จะสอนกันไปไปอยู่กับว่างๆบ้างสงบบ้าง ไปฝึกสติกันบ้างแต่เข้าไม่ถึงตรงนี้หรอก อืมตรงนี้ไม่ต้องทำอะไร แต่คุณฟังผมไปเรื่อยๆแล้ว ฟังจนมันสงบใจสงบแล้วคุณต้องมาแค่นั้นเองไม่ใช่คิดเอาว่าเข้าใจ นะครับ มันไม่มีอะไรเข้าใจหรอกคุณยังไม่เห็นตัวมโนวิญญาณตัวที่มัน ผุดผุดขึ้นมาเนี่ยมันเร็วเร็วกว่าความคิดคุณอีก นะครับตัวเนี้ยมันวับ มันเร็วกว่า แสงอ่ะมันแวบเดียวอ่ะ อ่ามันเร็วกว่าตัวรู้อีก เพราะฉะนั้นมันต้องตั้งมั่นจริงๆมันถึงจะเห็นตัวนี้ถ้าเห็นตัวนี้เนี่ยปังเลยผมบอกเลยหลวงตามหาบัวก็มันหลุดมันหลุดตรงนี้แหละผมก็หลุดตรงนี้แหละ นะฮะถึงรู้ว่าหลงไง เออทีนี้พอถ้าหลุดออกจากตัวนี้มันจะงงไปหมดอ่ะผมจะบอกระยะแรกนะ ชั่วโมงแรกแม่งจะงงหมดเลย อ่าทีนี้ชั่วโมงต่อไปมันเริ่ม ญาณปัญญาตัวนี้มันไอตัวอาสวัคยญาณตัวนี้มันเกิดขึ้นมาแล้วไงมันจะงงไง เพราะว่าตัวตนมันหายมันดับหมดเลย ดับทั้งหูทั้งตาทั้งจมูกทั้งปากดับหมายถึงว่ามันไม่ปรุงแต่งอะไรเลย เออ ทีนี้มันจะเริ่มคุยอะไรมันจะเริ่มเข้าใจลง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 มันจะเกิดปัญญาที่แท้จริงไอ้ตรงนี้มันเป็นทีเด็ดนะฮะ ผมนึกบอกว่า สอนกันไปเถอะไม่จบเราคุยกันเถอะยิ่งอมคำพูดจะเยอะยิ่งฟังเท่าไหร่แม่งก็ยิ่งปรุงแต่งยิ่งจำเยอะยิ่งรู้เยอะ เออรู้แล้วก็คิดว่าตัวเองรู้แล้วก็เบาสบายเดี๋ยวมึงเวลามึงจะตายหรือเจอทุกข์บีบคั้นน่ะไอ้รู้ตัวเนี้ยมันชอบเกิดอยู่แล้วไอ้ตัวมโนวิญญาณเนี่ยมันจะเกิดจนวินาทีสุดท้ายมันไล่ตั้งแต่ขันธ์ห้าเลยนะฮะเนี่ย พอรูปดับปั๊บเนี่ยมันเหลือเวทนาเหลือจิตนะการทำงานของจิตเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนะฮะไอ้ตัวรู้ตัวนี้มันจะวิ่งพล่านอยู่เนี่ย ลมหายใจก็ไม่อยู่พุทโธก็ไม่อยู่เพราะอะไรเพราะมันไม่มีกายแล้ว เออมันไม่มีที่เกาะที่ยึดมันจะเกิดอย่างเดียวมันจะเกิดในสี่ขันธ์เนี่ยปั๊บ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 พอเวทนาดับมันเกิดอยู่สามขันธ์เนี่ยปั๊บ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 สัญญาดับมันเกิดอยู่สองขันธ์เนี่ยสังขารดับวิญญาณดับปั๊บมันเกิดเลยมันไม่มีที่เกิดมันก็ไปของมันเลยตัวเนี้ยมันไม่มันยังไม่ตายไงมันยังไม่ทำลายผมมาสอนให้ทำลายตัวเนี้ย เนี่ยมโนวิญญาณนะตัวนี้เลยนี่วิญญาณ สังขารสัญญาเวทนารูปนี่คือขันธ์ห้าอายตนะหกก็เพิ่มมาสี่ ตาหูจมูกปาก กายและใจ นี่ไงตัวนี้มัน ห้อยวิญญาณคุณอยู่ตัวมโนเนี่ย ผมจะบอกไม่มีวันที่จะเห็นมันง่ายๆไงต้อง ตีวงแคบลงผมสอนไม่มีการบานบานออกเวลาผมสอนทำไมคนถึงปวดหัวถึงเครียด เออถึงแน่นหน้าอกเอา ก็ผมสอนอีกมุมนึงอะผมสอนตีวงแคบก็มาหาตัวมันนะ พวกทำไมพวกที่คุณไปฟังมามันถึงง่ายถึงฟังรู้เรื่องถึงฟังเข้าใจก็มันบานออกมันปรุงแต่ง คือมันใช้ความคิดไง ผมสอนเนี่ยผมจะกำลาบปิดเส้นทางมันไง เออจะไม่ให้มันขึ้นหัวไง จะไม่ให้มันออกทางหูออกทางตาออกทางจมูกออกทางปาก ให้มันอยู่กับคุณ อ่าถ้าคุณต่อต้านมันก็อึดอัดถ้าคุณปล่อยทั้งหมดเลยวางทั้งหมดอ่ะ มันจะสบาย แล้วมันถึงจะปัญญาถึงจะลงผมจะบอกนี่คือลงแบบใครได้ก็ได้ใครไม่ได้ก็ไม่ได้นะผมจะบอก อ่าลงเพื่ออะไรแต่จริงๆแล้วเวลาผมช่วยผมดึงออกมาเลยปุ๊บ ผมชี้ทีละขณะผมไล่ฐานทีละขณะไล่ไล่นี่ใช้พลังนะฮะ อ่าถึงขนาด บอบแบบเลยนะผมนะ ไม่ใช่มานั่งสอนกันแบบนั้นนะคนมันถึงไม่เข้าใจวิธีว่า <coughs> ทำไมอาจารย์ สอนธรรมะจะต้องอย่างนั้นนี่เอ้ย แล้วผมต้องให้คนยอมผมก่อนต้องมีการปฏิญาณตน นะฮะเป็นลูกศิษย์บวชจิตบวชใจก่อนกับผมเพราะผมไม่มีผ้า ผมเล่นให้ปฏิญาณตนเพื่อการบวชจิตบวชใจเพื่อเป็นสมณะในตัวเองเพื่อความไม่ประมาทในครูบาอาจารย์ในภายภาคหน้าเพื่อทำลายอาสวะตัวเองให้สิ้นเพื่อเป็นสิริมงคลเพื่อเป็นสักขีพยานให้กับตัวเอง นะครับ <coughs> สัจจะ นี่เป็นสิ่งสูงสุดนะฮะไม่ว่าทางโลกหรือทางธรรมใครที่มันไร้สัจจะนะ ไม่มีวันเจริญหรอก เดี๋ยวมันก็เสื่อม เจริญไปมันก็เสื่อม ถึงเสื่อม <coughs> แล้ว มันก็จะตกต่ำนะฮะชีวิต ผมไม่มีเสื่อม ผมเจริญอย่างเดียวเพราะผมทำถูกต้องผมเป็นคนมีสัจจะ เออใครที่มาฟังผมมาหาผมแล้วเนี่ย ไม่ได้สมใจอยากก็หนีไปตรงนู้นตรงนี้พวกคุณก็ไม่ได้อะไรหรอก ผมบอก <coughs> คุณต้องมั่นคงกับตัวเอง นะครับมั่นคงในอาจารย์ถ้าคุณมั่นใจแล้วอ่ะไม่ใช่วิ่งไปฟังตรงนู้นแต่นี้มันก็แค่สัญญา มันช่วยเหลือเวลาคุณกระทบมันทำให้คุณ จบไม่ได้หรอกผมจะบอกเลยเพราะคุณต้องเห็นกลไกของคุณอย่างชัดเจน เมื่อไหร่คุณข้ามตัวสัญญาสังขารวิญญาณได้นั่นถึงจะเป็นวิปัสสนา อืม นี่แหละฮะ โอเค คลิปนี้ผมเพราะว่าผมจะหยุดยาวไงหลายวันพัก นะครับนู่นแหละ รอวันที่หนึ่งที่สองลูกศิษย์จะมา เข้าพรรษาไอออกพรรษาที่พระก็จะมาหลายรูปนะครับ แล้วก็มีงาน มุทิตาจิตวันที่ผมบรรลุธรรมวันที่เก้าพฤศจิกา อ่าก็จะมีการ <coughs> กินเลี้ยงกันที่ ที่อุ่นไอรัก นะครับก็ลูกศิษย์น่าจะมาที่นี่กัน เดี๋ยววันนั้นคุณจิ๊บก็จะมาเดี๋ยวทำคลิปกับคุณจิ๊บหน่อย อ่า แล้วก็ โอ้หลายคนแหละ ถึงนั้นนะเพราะว่าถ้าเข้าออกพรรษาปั๊บ อ่าลูกศิษย์ที่เป็นพระก็น่าจะมาอืม มามาท่านหลายหลายท่านอยู่ โอเค คลิปนี้ผมก็ขอจบแค่นี้ นะฮะก็อาจจะมีคลิปป่าปลายบ้างผมอ่ะ ผมจะหยุดหลายวันไง พักผ่อน ร่างกายผมเพราะว่าผมสอนคนเยอะช่วง กลับมาจากโคราชงวดเมื่อกี้เนี่ยไม่ได้หยุดเลย นะครับก็ เบอร์โทรของอาจารย์วิทย์ก็ ศูนย์ เก้า แปด สาม สี่ หนึ่ง แปด หก สี่ สี่ ออิสระหรืออาจารย์วิทย์นะฮะเบอร์โทรของคุณบัวก็ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด หก แปด เก้า หก เจ็ด สี่ นะฮะทางไลน์นะฮะเพราะตอนนี้ก็จะหมดฝนแล้วนะฮะเพราะว่าเดือนธันวาเนี่ยคุณเพนมาก็จะขึ้นไปทำสกล ใครยังเดี๋ยวผมจะประกาศอีกทีใครจะทำบุญร่วมสนับสนุนที่สกลและที่เทศสถิตก็มีทำมาบ้างแล้ว ก็ติดต่อมาได้นะฮะเพราะว่าจะเป็นสถานสอนธรรมที่สกลนี่จะเป็น ผมจะทำให้มันผมอยากทำหน้าที่ตรงนี้ให้มันเสร็จในสิ่งที่ผมตั้งใจไว้ ให้เป็น สถานที่ได้มีพระ อ่าหรือคนแก่ๆ คนที่เขาต้องการหาตัวปัญญาเนี่ยที่เขาปฏิบัติมาเยอะแล้วทำสมาธิฝึกสมาธิฝึกสติทำฌานอะไรมาเยอะแล้วแยะแล้ว แต่เขาขาดตัวปัญญาได้มาอบรมที่ตรงนั้นนะฮะ อืมก็จะเป็นที่ประโยชน์แห่ง แห่งหนึ่งใน ในอำเภอพังโคนนะฮะเพื่อเป็นประโยชน์แห่งการเรียนรู้ นะครับก็ เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีหนึ่งใครอยากทำบุญตรงส่วนนี้ก็ช่วยๆกันนะฮะแล้วก็ ผมจะทำโรงโรงโรงครัวแล้วก็สถานที่สอนธรรมะเดี๋ยว ปรึกษาผู้ใหญ่ใจบุญก่อนว่า มีใครบ้างที่อยากพอช่วยแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหานั่นแหละใครอยากไปปลูก เป็นล็อกเป็นล็อกได้นะฮะเป็นปลูกเป็นคล้ายๆรีสอร์ทเพราะว่าด้านข้างผมจะทำให้ปลูกเป็นที่ที่พัก นะครับ คนเกษียณอายุอยากไปใช้ชีวิต บ้านปลายอยู่ในหมู่บ้านวิมุตติผมเรียกมันหมู่บ้านวิมุตติแล้วกันนะครับก็ได้ฮะติดต่ออาจารย์วิทย์นะครับ โอเค แล้วใครอยากจะทำบุญส่วนไหนจะรับ อ่าเป็นเพราะว่าผมจะทำโรง โรงอาหารแล้วก็ สถาโรงโรงโรงเขาเรียกอะไร ศาลาธรรมะดีๆหน่อยอ่ะก็ติดต่อมาได้นะฮะ ทุกคนทุกท่านเพื่อ ทำบุญให้มันถูกบุญสร้างอานิสงส์ ในเส้นทางที่จะทำให้เราเกิดปัญญาไม่ใช่ไปเอาบุญแล้วไปเกิดต่อของผมมันเป็นการทำแล้วเพื่อเพื่อเราจะได้รับปัญญาดวงปัญญาสิ้นที่จะทำให้เราจบภพชาตินะฮะโอเคครับคลิปนี้ขอจบแค่นี้สาธุครับสวัสดีครับ